โอเคนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กันในเกม HON นะครับ ในโหมด rank ซี เอ็ม นะครับ กับ ฮีโร่ Soulstealer นั่นเองนะครับ แน่นอนครับ อะไรที่มันเป็นตัว damage เวท แน่นอนครับ <laughs> ผมออก Grimoire อยู่แล้วครับ
ยุคนี้มันมา
มันต้องตาม beta หน่อยนะฮะ beta นี่ Grimoire นะครับ บอกไว้เลย
เอลเดอร์ผมอะพี่
ไม่ออกถือว่าเจย
เอลเดอร์ผมด้วย
เออ ไอสองอย่างเนี่ยคือเป็น top form จะจัดใน beta นี้นะครับ น่าจะหยุดแค่ตรงนี้ด้วยละมั้ง beta เนี้ย จะเป็นฟินอ่ะ อ่า เรียบร้อย นอนล็อกมาได้ปะ
ยัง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  เดี๋ยวหามุมก่อน
จะตายแล้วนั่นน่ะ
เฮ้ยมันฟอกอ่ะ
เออ ล็อกไปดิ
ล็อกละล็อกไว้ละ
เก็บงานให้พี่หน่อย
ล็อกไว้แล้วล็อกไว้แล้วล็อกไว้แล้ว
พี่พิมพ์นี่ก่อน
ตายฟินตายตายเปรี้ยวเปรี้ยวอ่ะเปรี้ยวเปรี้ยวอ่ะเปรี้ยวอ่ะเปรี้ยวอ่ะ
กูได้
ดีนายกูไหน
คือตัวเราต้องเก็บวิญญาณตลอดนะครับ skill สองไม่งั้น damage มันจะไม่มีนะ แต่เวลาตายนี่วิญญาณก็หายเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วติ๊กให้ผมไปตัด rune กูกำลังวิ่งไปตัด ตัดเฉยเลย อะไรกันครับเนี่ย ก็แลกได้ดิจานมะ ก็มา
เครื่องผมกำลังพี่เห็นปะเห็นเห็นในแผนที่ปะ เย็ดแค่ เอ้า
ตาย
ยิบดี
เออ เรื่องมันเหลือประมาณสิบได้มั้ง
ผมเวลก่อนนะ
ยินไปก่อนเลย
ตอนนี้กูพุ่งเกินอะไรจะไม่หยุดกูที
คือ skill สองอ่ะ เวลาผมตายวิญญาณมันหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับ หายไปเยอะมาก แต่เมื่อกี้นนท์ก็ได้ assist ใช่ไหม
ได้ได้ได้ เฮ้ย
ไม่ได้วะรอบเนี้ย
มันสดเปล่า
ไม่รู้ว่ะ ถ้าสดก็พอได้นะ
วันนิ้ว บนโดนนะพี่ มันซิ่งไปบนก่อน
โอเคได้ได้ได้
คือวิ่งหนีนกอะนกตามไม่ทัน
ดุเกิน
เอาดิเอาดิเอาดิบิดปะทะแรมเพจ
สิงนักวิ่งอ่ะกับสิง เออโขกหน้าไปสักทีดิ
วิทย์อยู่นี่
skill หนึ่งค่อนข้างที่จะใช้ยากนิดนึงนะครับมันจะต้องกะนะครับ มันมีสามระยะคือใกล้กลางแล้วก็ไกลนะครับ คิว ดับเบิลยู อี นะ คีย์ของ skill นะครับ ยี่ห้าแล้ววะ
วิ่งแฟบ
ยี่ห้านี่มันเป็นคำพูดของคาวบอยปะวะ
เออฮีฮ่า ไอ้นี่ปะ อะไรวะ
มิกกี้เมาส์ปะ
ชื่อเรื่องอะ Toy Story อะ
หรอไอไอตัว
ไอตัวคาวบอยพระเอกอะ
ในห้องมามาฉันหาฉันสิเจ้าหนูอะไรนี่ปะ
เออเออที่หลอกไปหลังหินน่ะ
เออ เรียบร้อย จากหนูกลายเป็นสมชาย
มันชื่ออะไรวะลืมวะ
ก็ลืมเหมือนกัน
เออแต่รู้มันคือ Toy Story อะ
อืม ผมสแต็กไว้ก่อนแล้วกันนะครับ
พี่เห็นปะล่ะ
อ้าวติดแค่ชุดหนึ่งว่ะ
บนตีนด้วยกูอะ เนี่ยฟินมาวะพี่
เป็น warp เหรอ
เออ
อันนี้พี่ไม่รู้อ่ะว่าเขา warp ตอนไหนนะ อย่าทำฉันเลย
หามุมก่อน
คือเรียบร้อยรีเจนฉัน ลาเวลห้าว่ะนนท์
เออได้อยู่
กระสุนมันล็อกเป้าไม่ใช่เหรอบิงก็โดนอยู่ดีไหมอะ ต้องให้กระสุนออกก่อนแล้วบิงหลบดิ แต่ระยะแค่นั้นคงไม่ทันอะ
อะไรวะ
วอล์กว่ะแต่พี่ไม่ได้อัพอันตีว่ะ มันว่าไงวะ
เอาเลนไหน
เลนกลางฟินไม่มีรองเท้าว่ะ
กำลังซิ่งไป
งั้นพี่เวฟไปก่อนเลยนะ
เอาเลยมันจะถึงแล้วเนี่ย เฮ้ยไม่ได้วะพี่
ตายตายตาย
เอ้ยยังดี
กระแทกหน้า
ไม่ทัน โดนโซแทบ
โจมตี
มันฟอกอะมันกูไม่รู้กูจะตีใครก่อนเดี๋ยวไปหามุม
เรียบร้อย
อย่างชอบเลยครับ นินจามีข้างล่างไม่ใช่เหรอเอาไปดิ
นนจะอันติมันเนี่ย
ลากแล้ว โอ้โห ตายในหน้าที่วะ
มันไม่มันไม่มันไม่สวาปมันเลือกที่จะไอ้นี่มันไม่อันติ
ดึงไม้นะ
เออ ลองอ่า
One of your structures is under attack.
อ่า อ่า
เฮ้ยนนท์ว่าไงวะน้องมีคน
เออ
มีคนแบบนี้ว่ะ พี่ปล่อยกลางแล้วนะ ทำไมรู้สึกว่า damage มันเบาๆวะ
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
นนท์กลับไปบ้านแล้วรอล่างได้ปะ
ได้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 เฮ้ยเฮียยังไม่เลือดกูเต็มแต่ล็อกไม่มีอะ
ลามาวะ
เอานินจาเนี่ยแม่ง เอาแม่งพี่เอาแม่งวิ่งไปเวฟสักที อืมอืมตายตาย
ตายในหน้าที่ นั่นแหละคือเกียรติของลูกผู้ชาย ป้อมล่างจะแตกแล้วนนท์ยังไงวะ ลาวะนนท์
ตัวหนึ่ง
ฟินก็มาวะ
พี่ตายหาก่อนนะ
เออไม่เป็นไร ออกวอล์กก่อนแล้วกันปะ เล่นวอล์กแล้วกันเกมนี้ฮะ
The Hellborn have destroyed a Legion. One of your structures is under attack.
นนท์ ว่าไงวะฟิน
พิกัดมันหาย ประตูมันเลือนลาง
ทำไมฟินโดสิบเอ็ดเลยวะ เยอะนั่นน่ะ
ไม่เวลมันไม่เวลสิบไงพี่
เออวะสิบเอ็ดนี่วะเออใช่มึงกวนปะเนี่ย
มันไม่เวลสิบ มันอยู่ไหน อ้าวอ้าวไอเด็กนี่
แก๊งวินมอไซค์มา
เรียบร้อยโยกเลย
กูเพิ่งเกิดกูตายอีกแล้ว แก๊งวินมอไซค์
มันจะหอมฉุย
มันชอบหลุดอะหลุดแบบไม่มีเหตุผลอยู่ดีๆแม่งก็หลุดไปเลย
อืม
เป็นที่อะไรกันแน่วะ Windows วะ Windows ก็ลงใหม่แล้วนะ
ไม่รู้ว่ะ
หรือว่าเป็นที่บอร์ดวะ
โปรแกรม ฮะ
ไม่รู้ว่ะ
ซื้อคอมใหม่พี่
เออประกอบใหม่อีกสักเครื่องนี้ไหม
เออจบ
อีกเครื่องหนึ่งเอาไปเล่นเกมจริงจังเลยเนี่ย
อืม
ขอฉีกถุงเลหน่อยสิ อย่าเพิ่งยอม
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เราก็ต้องมานั่งเสียเวลาเก็บลูกแก้วอีก เก็บลูกแก้วที่ไหนเก็บวิญญาณอีกติดแดมเฉยเลยกู มันหายไปครึ่งนึงอะครับ ได้ทั้งสี่สิบเดี๋ยวเราค่อยไปนี่แล้วกัน
เอางั้นเลยเหรอ
<laughs> เครื่องเครื่องเครื่องมันติด
ไอ้ฟินบนว่ะ
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัด
นนนนกลับไปรีก่อน
ล็อกฟินก็ได้นะแอดซิดนะเดี๋ยวพี่จะไปฉีกถุงเล
ห้าวิ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ไปดูไว้ให้เห็นให้เห็นเป้าหมายก่อน
พี่พร้อมฉีกถุงเล
Contemptible.
นี่ยังไม่รู้เรื่องโอ้โหชีวิต
ไปไหนจ้าลาลาไปไหน
ๆนี่ขนาดไป
ถ้าได้ก็ดีนะ
ได้กิมมอมาลด cooldown skill อีกแหลมเป็ด
ขออะไรวะถ้าได้ เอ บี เค บี
นินจาโยนอ่ะ
Thank you ขอบคุณครับ
นินจาด่าเราแล้วก็โยนอ่ะดูของเขาสิ
อืม
พี เค ชิ้นต่อไปเลยอ่ะนะกดคอนรัวๆเลยมึงไง อะไรวะ
เฮ้ย double สวย มีใครเอาเปล่า
คนมีขวดอยู่เลนล่างตัดไปเถอะ
อืมถามว่ามีใครเอาไหม
ยี่สิบวิพี่มีฉีกถุงเลวะนนท์
ที่ถุงเลกแล้ว
ติดมาจากตาเอกอะตาเอกเคยพูดกันว่าฉีกถุงเลหรือพี่เบวะกูก็จำไม่ได้วะ
เฮ้ยช่วยด้วย เออ ไม่ได้บี เค บี เลย
โคตรโหดเลยเช็ดแค่
เอ เอามาละเอามาละ
พี่กำลังขึ้น เด็กๆไปน้อง
ลาไม่มีเกิดแล้วนะ
โอ้โหให้ไปเอาในบ้านบ้าเปล่า อยู่ฟักกินดีดเดี๋ยวว่าไปเฉียงเทียนของกูก็สวยเหมือนกันนะครับเนี่ย
ข้างนอกคือเลี้ยวเขาก็
มีฉีกถุงเลนะ
ปีถุงเล
เออ skill ออกเร็วๆหน่อยดิ
ฉีกฟินนี่มาปะ
กระชากวิญญาณดึงหัวลงกลับมาหลุม
ยมทูตใช่ไหมโซติลนี่มันคือยมทูตปะ
ไม่ไม่เชิงว่ายมทูตถ้ายมทูตต้องเป็น Soul Reaper
ได้ไง
ไอ้นี่น่าจะเป็นพวกเหมือน พวกเก็บวิญญาณเฉยๆอะแต่ไม่ใช่เจ้านรกอะ
นักล่าวิญญาณ อ๋อ
โซติลเหรอโซมันก็แปลว่าวิญญาณเหมือนกันน่ะ
ใช่วิญญาณวิญญาณแล้ววิญญาณ
น่าจะเป็นผู้เก็บวิญญาณแหละแต่ว่า Soul Reaper น่าจะเป็นผู้นำความตายมามั้ง
อ๋อ
ผู้นำมาซึ่งความตายอะไรอย่างงี้ป่ะให้ฟังมันดูแบบเท่ๆหน่อย
เน้นเท่อีกแล้ว
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
อืมไปที่ไหนมีแต่ ความตายไง เดี๋ยวพี่ดันล่างไปแล้วกัน
เออ วิลเลมจะทำบ้างวะนะ
พูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้ง
อ้าวเหี้ยกดผิด
วิลเล่ทำอะไรอ่ะ
นั้น
ดาบ ไฟ
ยิงผิดตัวสัตว์
ไม่ใช่วิลเล่เปล่าใครอ่ะ
อ๋อกิมมอ
เอ่อ วิลเล่เหรอแท็บเล็ตหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
มันเป็นไปได้นะเว้ยอาจจะออกแท็บเล็ตก็ได้นะ
ไม่รู้นี่กิมมอมาแรง
ก็ไม่แน่นอนนะวะ ฉีกถุงเร น่าจะเป็นตาเบพี่จำได้น่าจะเป็นตาเบพูด น่าแกน่าจะเล่นเกม
เพราะข้างในมันอันตราย
God of War
ฮะ
เออ จำได้ละฮะ
เพราะข้างในมันอันตราย
ใช่แกจะมีพูดฉากว่าฉีกถุงเลเล่น God of War แล้วใช้ท่าจับแล้วก็ชาก monster
เกือบแล้วนินจามึงเกือบแล้วนินจา กินแล้วเฟี้ยวอะข้าวเหนียวติดฟันนินจาเนี่ย
ชอบกินว่ะ อิ่มท้อง
เอาล่ะครับตีไข่แตกแล้วไม่แคล้วจะเอาเพิ่มแน่
ฉีกถุงเล
คิดว่าจะหนีพ้น
อย่าคิดว่าจะ
Righto, absolutely spiffy.
ถ้าแม็กซ์สมิธบัฟให้พี่ไวกว่านี้นะ
กราบค้อนกู
ฮะ กาบค้อนโอ้โหเทพเจ้าทอปะเนี่ย คือกิมมอมันดีตรงที่ว่ามันสามารถลบสถานะผิดปกติได้นะครับสามารถกดได้เลยนะโดน stun ก็คือกดได้เลยนะหายเลยนะครับ
อื้อหือสัตว์ทั้งยิงทั้งโปรเทค
อืมอยากอยากขอเอาค้อนทุบหัวสักทีไอ้เหี้ยเนี่ย
เลือดเต็มหลอดไปดิ บี เค บี ต้องมาแล้วแหละไม่ออกไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้ฉีกถุงเล
วิทเลโคติ
เอาเหรอวะ สายเบิร์ดมั่งเอาให้ตายป่ะ
สงสัยจะอย่างนั้น
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
เขาไม่ได้ทำอะไรนะมันตายเอง
มันเป็นไร โอเคครับเราได้บี
คือผมไม่
เค บี แล้วเดี๋ยวผมกด
มันพูดไม่เป็นไรพวดอ่ะไม่เป็นไร
บีเค บีเข้า อ่าเรียบร้อยวิทเลกู
ไอ้เหี้ยยิงเป็นแครี่เลยสัตว์จิ้วจิ้วจิ้ว
แม็กมิดบัฟหน่อยทีบัฟหน่อยที
<laughs> ตามหาแม่งวิ่งกันอย่างเดียว
พอมา
โอ้โหไม่ทัน
มันเกี่ยวอ่ะ
ไม่ได้เหรอวะ
คิดว่ามึงเท่เหรอนินจามึงทำอย่างเงี้ย
ฉีกถุงเล
เออมึงคิดมึงเท่เหรอนินจา
กูแบบมาลาครึ่งหลอด
ซ้ำมึงนั่นบ่ ขี้ดัง บักกูขี่เอ้ย
เกมนี้คือแบบเล่นสนองนิดตัวเองเดียวเลยกูกูก็ตายเกิดตายเกิด
ต้องตายแล้ว
Destroyed.
มาครับเก็บดวงวิญญาณต่อ เมื่อกี้กด บี เค บี ไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับเพราะว่าป้อมตี บ่อไฟยิงแบบเป็น เอ็ม สิบหก เลย skill หนึ่งอ่ะมันค่อนข้างที่จะใช้ยากนี่ครับผมก็ไม่ได้แบบชำนาญแบบแม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้น บางวันอาจจะกดสามทีติดสามทีเลยบางอันบางวันก็อาจจะแบบไม่โดนเลยก็มีนะครับแล้วแต่ feel มันนะ เพราะว่า skill สองนี่มันได้ damage ด้วยนะครับบวก damage skill ulti ให้เราด้วยนะ นนพร้อมแล้วปะ
พร้อมเสมอ พร้อมนอน
ใช่พร้อมนอนแล้ว ง่วง ตอนนี้อยากฉีกถุงเลแล้วเนี่ย
นินจาทำอะไร
เล่นตัวปลอมเฉยเลยตัวจริงไม่เล่น
โอ้เลือด
ฉีกถุงเหล
กราบลื่นกูอนิจจาเออ
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
ไปน้อง
นี่บ้าหรือเปล่า
แฮงนี่ตีเป็น carry จริงๆว่ะ
ไปกันใหญ่เหี้ยบ้านเขาอะทำเหมือนบ้านตัวเองเลยนะ
A royal thrashing.
เป็น
โอเคนะครับสำหรับเกมนี้ก็จบลงที่เรียบร้อยแล้วนะครับหากดูแล้วชอบใจนะครับอย่าลืมช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจกันนะครับ
อ่ะกูให้มึงแฮก กูให้กูให้แฮกไปแล้วไอ้เหี้ยไม่ต้องมาให้กูหรอก
ผิดพลาดไงขอโทษด้วยครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับบายจ้า
Legion.